และนี่ที่นี่คือเกศาหลวงปู่ใสเส้นใส
โอ้มีเกศา
มาก
มูลค่าการเล่นหาในตลาดพระครับ
ตอนนั้นประมาณล้านสองล้านสาม ทรงสิงห์ครับออกวัด โพโคราช
อู้สวยมากคุณผู้ชมอันนี้ผมก็ไม่เคยเห็นแสดงว่าหลวงปู่ศุขเนี่ยจริงๆมีวัตถุมงคลหลายรุ่น
เป็นเนื้อตะกั่ว ก็พิธีอยู่เย็นเป็นสุข
นี่เป็น
อ่าเป็นเครื่องรางครับ
เครื่องราง เลี่ยมโบราณ
เป็นอ่าเลี่ยมส้มแล้วก็พวกเนื้อว่าไอ้พวกว่านอะไรหลวงปู่
ไม้มงคลอะไรก็จะ
ไม้มงคลต่างๆ
ที่สุดของความเข้มขลัง ที่สุดของความศรัทธา และนี่คือบทสรุปของที่สุดวัตถุมงคล หลวงปู่ศุขวัดโพธิ์ทรายทอง ภายในรังของพันตำรวจโทสุขุม ขันตินุกูลธานนท์ ชายผู้มีใจรักในหลวงปู่ศุขธรรมโชโตอย่างหมดหัวใจ
ก็อ่า
ใจเต้นใจเต้น
นี่ครับ รูปหล่อโบราณ เคยอยู่ในพวกหนังสือ พระเครื่อง
หลายๆเล่ม
หลายๆเล่มแล้วก็ เป็นองค์ที่ได้มาองค์แรกของสำริดโบราณซึ่งเราไม่คิดว่าเราจะมี โอกาสวาสนาได้ บางคานอีสานหลวงพ่อเงินอีสานก็คือ นี่แหละหล่อโบราณ
หล่อสำริดโบราณ
หล่อโบราณ ใช่ครับสำริดก็คือการใช้
วัดโพ
เนื้อโลหะเก่าทั้งเงินทั้งนาคเข็มใครมีสมัยนั้นก็
ครับ ครับ
เงินบ้างขันบ้างอลูมิเนียมบ้างนาคบ้าง
ครับ ครับ
ตามกำลังศรัทธาแล้วสำริดนี่จะเป็นสำริดได้ก็ต่อเมื่ออายุไขของโลหะ
ครับ
ไม่ใช่ว่ามา โลหะสมัยนี้ได้
อ
ต้องถึงจะเป็นเรียกสำริดแต่องค์นี้คือทำไมดู
ืม
เหมือนไม่เห็นเก่าเลยคือ พระเขาไม่ได้ใช้
ครับ
จะมีหลายสภาพแต่คือองค์นี้คือพระไม่ได้ใช้แล้ว สวยเดิมๆมากๆถ้าใช้เดี๋ยวจะออก
อืม
เหลืองจำสีเหลืองออกแดงจำปาออกเหลืองจำปาอะไรก็ว่ากันไป
ครับ ครับ
ตามกระแสโลหะตามมวลสารที่หล่อ
ครับ โอ้สวย
เพราะ
ใจเต้น
ฉาบ เพื่อป้องกันผลหลุดผงหลุด
ครับ
เนี่ยฉาบตะกั่วอะไรปิดไว้แล้วก็ฐานพระก็จะเป็นลักษณะนี้
อืม ครับ
องศา
นี่คือองค์นี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับใช่
อื
และนี่ที่นี่คือเกศาหลวงปู่
ม ครับอ่ะโชว์เลยครับโชว์เลยครับนี่ได้กล้องแคบดูเลยครับ
องค์นี้
กล้องแคบดูเลยครับ
ใสเส้นใส
โอ้มีเกศา
มาก
อืม
เกศาองค์หลวงปู่เพราะว่าบนหล่อโบราณเนี่ยจะมี ชานหมากผงพุทธคุณเกศาหลวงปู่อุดไว้แต่นี่คือเกศาโผล่มาไงมันเลย
พิเศษอีกแล้ว
แต่คือส่วนตัวจะเรียกว่าองค์สังทอง
เพราะว่า
เพราะความเหลืองความ
อ่า
เงาะทอรั่วจะเป็นไงออกเหลือง
วันนะออกเหลือง
สังทอง ใช่ออกเหลืองออกผิวผิวทองทอง
ๆครับครับ
ผิวสุกสดใส
อ่า
เรียกว่าองค์สังทองส่วนตัว
องค์อย่างนี้ มูลค่าการเล่นหาในตลาดพระ ประมาณครับ
ตอนนั้นประมาณล้านสองล้านสาม
รูปหล่อสำริดโบราณหลวงปู่ศุขวัดโพไซทองที่ เล่นหากันหลักมูลค่าล้านกว่าบาท
ถ้าสวยๆถ้าไม่สวยก็
หย่อนลงมาหน่อยอ่าครับ
ตามมาก็ตามภาวะเศรษฐกิจเราก็ไม่ว่ากันแต่ว่าตอนนั้น
ครับ เคยขึ้นสูงสุดถึงระดับนั้น
เคยเคยมีคนมามา
โอเคยังเหลืออีกหนึ่งองค์นี่ก็พิเศษ
นี่พิเศษคือได้มา หลายองค์แหละสำริดอ่ะ
ครับ
แต่คือเหลืออยู่ ก่อนองค์นี้ก็จะมีองค์นี้ เป็นสำริดเงิน
ครับ
อันนี้เรียกองค์องค์พี่เบิร์ตคือหน้าหล่อมากแล้วก็เหมือนมีมีเนื้อเกิน
องค์พี่เบิร์ด ครับ
เหมือนเป็นไม้อ่ะ
อ่าครับ
อ่าเลยเรียกกับพี่แอลว่าองค์พี่เบิร์ต
อ่า
แต่เป็นสำริดเนื้อเงิน
ครับ
กระแสโลหะ
ครับ
แต่หน้าสวยมาก
ครับสวยครับ
สวยมาก
สวย
แต่นี้คือทุดงไปแล้ว
ดูดงไปแล้ว
แต่ว่าองค์นี้ยังอยู่แล้วก็ล่าสุดก็คือตลังได้มาคือองค์นี้
ครับ องค์นี้ องค์นี้เป็น
องค์
ก็หล่อสำริดโบราณเหมือนกันเหรอครับ
ใช่ครับแต่ คือ สำริด เปียกทอง การสร้างเนี่ยตามประวัติเนี่ยคือจะสร้างทองคำแต่ว่า ด้วยราคาการเช่าหาพระ สมัยนั้นองค์
ครับ
ละสามร้อย
ครับ
ห้าร้อยนี่ไม่ใช่ธรรมดานะปีหนึ่งกว่า
สามร้อยเมื่อปีสองพันห้าร้อยต้นๆก็ไม่ได้
สิบสอง
ไม่
โอ้ก็
<laughs> ถ้าเทียบกับสมัยนี้ก็
ทองคำบาทละสี่ร้อยสมัยพ่อแม่แต่งงาน
โอ้โห
ก็จะมีสำริดแก่ทองเปียกทองเนี้ย ตามตามหนังสือ เราก็ดูได้ได้พวกนี้แหละครับ ดูเก่าๆเงี้ย
โอ้โห ขนลุกครับนี่องค์เดียวกันไหมครับ
ก็อันนี้อัน ไม่ครับอันนี้คือหนังสือที่เราเคยเปิดแล้วเราว่าเป็นพระในฝัน
ครับ ครับ
แต่องค์นี้คือ ความสวยสมบูรณ์องค์นี้
เกินกว่าที่ฝัน
ก็เอาเอาเป็นว่าน้องๆก็
<laughs> ก็ก็ขนานนามมาอีกแล้ว
<laughs> ก็แต่คือเรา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 เทียบดูความ
ก็การันตีกันอีกแล้ว ครับ
พิมพ์ด้วยรายละเอียดขององค์พระด้วยเสน่ห์
สวยจริง
เพราะว่าแต่ก่อนจะสร้างพระทองคำแต่ด้วยแบบถ้าทองคำนี่ราคาจะ สูงมาก
ๆครับครับ
ก็เลยทำเป็นกระไหลทอง
สวยงามจริงๆสวยงามจริงๆครับ
ก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปห่มจีวรให้ท่านองค์หลวงปู่เลย
ครับ
<laughs> ได้แต่ซีนไว้
อ๋อ
ยังยังไม่ได้ไปไหนเลย
เอาให้ผมไปห่มให้ก็ได้ครับ
<laughs>
<laughs> โอเคโอ้โหคุณผู้ชม ใจสั่น ใจสั่นเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าบางอย่างผมก็ไม่เคยเห็นเลยแล้วก็พอได้บางทีเราเห็นในรูปภาพอะครับ
ครับผม
พอได้มาสัมผัสองค์จริงพอได้พอได้เห็นใกล้ๆได้ดูมวลสารได้ดูพิมพ์ได้เห็นตำหนิได้เห็น ใกล้ๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเป็นหล่อโบราณที่มีเสน่ห์จริงๆตอนเนี้ยผมหายสงสัยแล้ว
ครับ
ว่าทำไมรูปหล่อโบราณหลวงปู่ศุขถึงเป็นหนึ่งเบญจภาคีรูปหล่อโบราณเมืองไทย
ครับ
ผมสิ้นสงสัยเลย ไม่มีไม่มีข้อแม้แล้วก็ไม่มีคำถามอะไรแล้วเพราะว่า สวยงามแล้วก็เหมาะสม เหมาะสม ต้องบอกว่าโอ้โหขอบคุณพี่ติ๊กมากๆขอบคุณพี่ติ๊กมากๆเลยครับที่วันนี้ได้ให้ผมมีโอกาสได้มากับ
ยินดี
เห็นวัตถุมงคลที่ล้ำค่าของหลวงปู่ศุข
ก็ต้อง
แบบนี้
ครับก็ต้องศึกษาก่อนแล้วก็ค่อยสะสมไปเพราะว่ายุคปัจจุบันการใช้
ครับ
กลอุบายกลยุทธ์ต่างๆในการที่จะ
อืม ครับ
เลี้ยงชีพเอาเราเราว่าอย่างนั้นดีกว่า
อืม ครับก็ต้องระวังเนาะคนครับ
อ่าก็ก็เปลี่ยนไปแต่
ยิ่งพระมีมูลค่าอะไรอย่างนี้ก็ยิ่ง
พระมี ยิ่งพระมีมูลค่าสูง
ครับ
การ
อืม
ที่จะใช้ เล่ห์เหลี่ยมต่างๆก็
ครับ
สูงตามไปด้วยก็ต้องระมัดระวัง
อ่า ครับโอเคก็ยังมียังมีวัตถุมงคลอีกหลายอย่างของหลวงปู่ศุขครับอย่างเช่นอย่างเช่นอันนี้ก็จะให้ดูคร่าวๆครับอันนี้เป็นเหรียญอะไรนะครับ
ครับใช่ เหรียญทรงสิงห์ครับออกวัด โพโคราช
อู้สวยมากคุณผู้ชมอันนี้ผมก็ไม่เคยเห็นแสดงว่าหลวงปู่ศุขเนี่ยจริงๆมีวัตถุมงคลหลายรุ่น
เป็นเนื้อตะกั่ว ก็พิธีอยู่เย็นเป็นสุข
อ่า
แต่ว่าไม่ใช่มีเฉพาะ หลวงพ่ออยู่หลวงพ่อเย็น
เย็นหลวงพ่อเป็นหลวงพ่อสุข
อ่า หลวงพ่อเป็นคือบุรีรัมย์เรา
อ่า
หลวงพ่อสุขแล้วก็มีหลวงพ่อคูณด้วยพระอาจารย์ตอนนั้นสมัยนั้นเป็นพระอาจารย์คูณตามตามตามประวัติมีมีมีตำรามีมีประวัติการสร้างพระอาจารย์คูณสร้างประมาณ
สมัยพระอาจารย์
ปลุกเสกประมาณ เก้าวันเก้าคืนไงพระการสร้างพระสมัยก่อนเนี่ยจะเจ็ดวันเจ็ดคืนเก้าวันเก้าคืนไม่มี
สวยงาม
ไม่มีแบบนี้และที่สำคัญคือ
สวยงาม มีจาน
ไม่ใช่จานหลวงปู่ศุขแต่ว่าเป็นจานหลวงพ่อคูณครับ
โอ้โห พระพุทธทรงสิงห์
ใช่ครับ
แล้วก็ด้านหลังเป็นจานหลวงพ่อคูณ
หลวงพ่อคูณท่านจะยันประจำตัวท่านจะยานะยา อ่าก็จะเป็นจานหลวงพ่อคูณเพราะว่าพระอาจารย์คูณท่านยังแข็งสมัยนั้นปีหนึ่งกว่าหลวงพ่อคูณเราเนี่ย ท่านยังแข็งแรง
ยังแข็งแรงก็ยังเป็นพระหนุ่ม
เป็นพระเป็นพระหนุ่มแต่ว่าเป็นพระอาจารย์แล้ว
ครับ อันนี้ก็เป็นทรงสิงห์เหมือนกัน
อ่ะ ใช่ครับแต่ว่าเป็นเนื้อเงิน
อันนี้จะเป็นเนื้อเงิน
จะไม่ค่อยไม่ค่อยเจอ
ไม่ค่อยเจอครับคุณผู้ชมผมก็ไม่ค่อยเจอสวย
อุดกิ่ง
สวยมากอันนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็มีความพิเศษหลวงพ่อคูณ ร่วมปลุกเสกด้วย นะครับแล้วก็จะมีล็อกเก็ต
ล็อกเก็ตนี่รุ่นแรกครับ
รุ่นแรกนี่
นี่ก็จะไม่ค่อยเจอหรอกครับความสวยสมบูรณ์เพราะ
นี่
พลาสติกเขาก็จะทำเก๊ทำอะไรก็มี
ครับ
พอมันต้องดูรายละเอียดของพลาสติกมันจะมีวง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 คือพลาสติกสร้างมาสมัยก่อน
อ่าเนี่ยจุดสังเกต
ปีหนึ่งสอง
ก็จะเป็นล็อกเก็ตรุ่นแรก
แล้วส่วนมากก็จะมาแกะ ขาเพราะมันแกะได้มันเป็นอลูมิเนียม
ครับ
แล้วเขาก็จะเอาภาพ ก๊อปปี้อะไรมาใส่ก็มีก็ต้องระวัง
อืม ครับอ่า
แต่นี่คือ สวยสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ล็อกเก็ตรุ่นแรกแล้วก็จะมีล็อกเก็ตรุ่นสอง
สองครับปีหนึ่งสามฉลองอุ้ยฉลองพัดยศ
นี่ นะครับ
หลวงปู่ศุข แกะออกมาเลยครับ
เดี๋ยวให้ดูนะครับ
ครับ
อันนี้รุ่นแรกนะครับ รุ่นแรก เนื่องด้วยวัตถุมงคลเราค่อนข้างเยอะนะครับก็พยายามจะให้ดูได้ครบนะครับแต่ว่าก็อย่างละนิดอย่างละหน่อยชื่นชมเป็นเป็นบุญตาไปด้วยกัน
อันนี้ปีหนึ่งสองอันนี้ปีหนึ่งสาม
อ่ารุ่นแรกปีหนึ่งสองแล้วก็รุ่นที่สองปีหนึ่งสาม
ครับ
ล็อกเก็ตหลวงปู่ศุข นะครับอ่า แล้วก็มี
อันนี้ก็ปีหนึ่งสองเหมือนกันครับ
ภาพอัดกระจก
ใช่ครับออกวัดชินรสพิธีเดียว
นี่ภาพอัดกระจกภาพอัดกระจก นี่ก็สวยงาม ด้านหลังจะมี
ก็คือลายจะปั๊มยันสามยันซึ่งเป็นยันใบพัด
ยันใบพัด
บางคนก็เรียกยันสามบางคนก็เรียกยัน
ยันประจำตัว
ซึ่งเป็นยันประจำองค์หลวงปู่
หลวงปู่ศุข
ด้วยหมึกม่วง
ก็จะมีหมึกชัดๆอ่ะอย่างเงี้ย
ก็จะ ก็ก็ต้องเน้นหมึกชัดครับไม่ไม่ไม่ชัดไม่
ไม่เก็บ
<laughs> แล้วความสมบูรณ์ต้องชัดครับ แล้วก็จะการสังเกตก็ภาพสมัยก่อนมันจะมีประหลอด
อืม ครับ
มันจะไม่ใช่เป็นฟิล์ม
ครับ
โกดัก หรือหนังไก่
ครับ
วิธีสังเกตส่วนหนึ่ง
อื
จะเป็นประหลอดเพราะว่ามันเป็นการล้างเคลือบ
ม ครับ
ล้างไอ้ห้องมืด
สุดยอดนี่ก็สวยงามแล้วก็นี่เป็น
อ่าเป็นเครื่องรางครับ
เครื่องราง เลี่ยมโบราณ
เป็นอ่าเลี่ยมส้มแล้วก็พวกเนื้อว่าไอ้พวกว่านอะไรหลวงปู่
ไม้มงคลอะไรก็จะ
ไม้มงคลต่างๆอันนี้ก็
ครับ
เป็นลูกอันนี้ก็จะไม่เจอครับ สองหน้านี่หายากมาก
อ่าอันนี้พิเศษครับรูปสองหน้า
รูปอัดกระจกสองหน้า พบเจอก็ ผมเห็นอยู่ประมาณองค์สององค์ <laughs> องค์สององค์
อ่า โอ้โห
แต่ว่าก็ก็เราไม่รู้ว่ามีมีเยอะหรือน้อยแต่ว่าเราก็ตอนเนี้ยอยู่ ก็ในอยู่ออกมาก็เนี้ยมีอยู่องค์เดียวตอนเนี้ย
โอเค
ก็ไม่ค่อยเจอ
พิเศษพิเศษพิเศษมากๆกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก็จริงๆพี่ติ๊กก็ยังมีวัตถุมงคลของ
ครับผม
เกจิหลายๆท่านสวยๆอาสายอีสานนะครับก็
สายอีสาน ก็ก็พอมีได้บูชา
อยาก ครับผมก่อนที่จะจากกันไปครับนี่น่าจะเป็น
ครับผม
อี พี ไม่เรียกว่า อี พี สุดท้ายเพราะเดี๋ยวเราต้องได้มีโอกาสได้เจอกันอีก
ยินดีครับยินดี
<laughs> แต่ณซีรีส์นี้อ่าซีรีส์นี้ก็จะเป็นแบบ
ครับผมครับ
อี พี สุดท้ายของซีรีส์นี้นะครับซีรีส์แรกที่ได้มาพูดคุยกับพี่ติ๊กครับอยากให้พี่ติ๊กพูดคุยกับ ฝากอะไรถึงลูกศิษย์ของหลวงปู่ศุขหรือคนที่สนใจเรื่องของวัตถุมงคลหลวงปู่ศุขวัดโพธิ์ไทรทองครับอยากให้พูดกับท่านผู้ชมนิดนึงครับ
ครับก็ ส่วนตัวผมนะครับก็ เราก็ต้องทำการศึกษาหาความรู้ให้ดีก่อนก่อนที่จะเป็น แล้วก็หาความรู้ให้ดีแต่ว่าครูที่ดีที่สุดก็คือ ของแท้ทำไมจะได้ของแท้ มัน จะไปหาแบบ เรื่องเล่าฟัง ซื้อได้ฟังได้มาจากที่มาฟังได้หูไม่เอาครับ
ครับ
ของผมจะเป็นวิทยาศาสตร์
ครับ
คือต้องแท้ต้องแท้ทุกคน
อืม
ไม่ใช่แท้ว่าเล่นอยู่ คนสองคนเล่นอยู่แท้อยู่คนเดียวได้มาเล่าจาก
ครับ
คนเฒ่าคนแก่ได้มาอย่างเงี้ยมันไม่ได้แล้วก็เราก็พอเราได้ของแท้มาเราก็
อ่า
ศึกษามาศึกษาดู
ครับ ครับ
มันก็จะครูที่ดีก็คือของแท้แหละครับ
ครับ
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบปากเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ามือคำ
ครับ
สิบมือคำไม่เท่าเราได้พระแท้ส่องดู
อืม นี่คือสูตร
ก็ ครับก็ก็
นี่คือสูตร
ก็ส่วนตัวผมก็ค่อยสะสมไปครับแล้วก็
ครับ
เน้นสวยเดิมแล้วก็พระก็จะมีคุณค่าในถึงเวลาเราเดือดร้อน
ครับ ครับ
คุณพระท่านช่วยอยู่แล้วครับ
ครับ
สำหรับลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ท่านเมตตา
ครับ
ทุกด้าน
ครับ
นะครับส่วนตัวผมก็เจอเรื่องหน้าที่การงานได้รับเมตตา
ครับ ครับ
ครับผม
ก็ถ้าใครมีวัตถุมงคลหลวงปู่ศุขหรือพระสายอีสานสวยๆ
ก็ส่วนตัวยินดีครับ
ก็สามารถ ส่วนตัวส่งมาให้พี่ติ๊กได้ถ้า
ได้ยินดีครับ
ยินดีรับเช่า
ครับ
ยินดีรับเช่า
แต่จะ
ถ้าสวยถูกใจ
แบบ ถ้า คือ ต้องหาที่สวยกว่าที่เรามีแต่ตอนนัดหลายปีนี้ก็ยังไม่เจอ
อ่าอ่าครับ ครับ
เจอ
เท่าเซตนี้
เจอเท่าเซตนี้ครับ
<laughs> ครับผม
ก็หลายปีละ
ครับ
ก็หลายปีแล้วกว่ามันจะได้แต่ละชิ้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายก็ต้องใช้เวลาแล้วก็อดทนรอ
ครับผม ครับ ครับ
มีที่มาที่ไป แล้วก็ถูกใจ
ชัดเจน ครับ
จังหวะโอกาสก็จะมาเองครับ
ครับผมโอ้โหวันนี้เต็มอิ่มมากๆซีรีส์นี้เต็มอิ่มมากๆกับหลวงปู่ศุขวัดโพธิ์ไทรทอง story นะครับต้องบอกว่า สิ่งที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยคือวัตถุมงคลที่ล้ำค่ามากๆของหลวงปู่ศุขเพราะฉะนั้นมีค่าทางใจกับพี่ติ๊กมากๆและวันนี้ผมได้นำเสนอสิ่งที่มีค่าทางใจของพี่ติ๊กเนี่ยให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้เห็นว่าคุณค่าของวัตถุมงคลหลวงปู่ศุขเป็นยังไงตัวผมเองก็รู้สึกได้คุณค่าทางใจกลับไปมากๆแล้วก็รู้สึกมีความสุขอิ่มเอมมากๆที่วันหนึ่งได้
ครับผม ใช่ครับ
เห็นวัตถุมงคลแบบนี้และหลวงปู่ศุขวัดโพธิ์ไทรทอง story นะครับครั้งต่อไปจะไปพบกับลูกศิษย์ท่านไหนจะมีความน่าสนใจแบบไหนเนี่ยยังไงก็ติดตามกันได้ทางช่องคุณพระคุณเจ้านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดติดตามคลิปดีๆในครั้งต่อๆไปของ ช่องคุณพระคุณเจ้านะครับแล้วก็รายการหลวงปู่ศุขวัดโพธิ์ไทรทอง story ผมสัญญาว่าผมจะไปหาลูกศิษย์ที่ อย่างเงี้ยฮะมีความรู้ความสามารถมีความศรัทธาในตัวหลวงปู่ศุขมาบอกเล่าเรื่องราวของท่านให้ทุกท่านได้รับชมนะครับเพื่อที่จะได้เข้าถึงพระสงฆ์ผู้ทรงอภิญญาไปพร้อมๆกันสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ติ๊กมากๆครับ
<laughs> ครับครับ ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณน้องตั้มครับขอบคุณทีมงานครับขอบคุณท่านผู้ชมครับขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆได้วัตถุมงคลหลวงปู่
ครับผม
ไปบูชา
ครับ
ไม่เชื่อจนกว่าจะได้บูชาเองครับ
ครับ สุดยอดแล้วผมก็ไม่เชื่อจนกว่าพี่ติ๊กจะให้ผมบูชา <laughs> จริงๆผมเชื่ออยู่แล้วแล้วพบกันใหม่ครับกับหลวงปู่ศุขวัดโพธิ์ไทรทอง story สำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
สัวัสดีครับผมสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมไปเห็นผมอึ้งครับในตำราเล่มนี้เปิดไปดูข้างในเป็นการเขียนยัน แต่สิ่งที่เป็นทีเด็ด
ครับ
ที่อึ้งมากกว่านั้น
ครับ
ซึ่งผมไม่เคยเปิดดูเลย
ครับ
ตำราเล่มนี้เนี่ยได้มาตั้งแต่ก่อนที่ สมเด็จพระสังฆราชองค์ก่อนเนี่ย
ครับ
ก่อนที่ท่านจะมรณภาพ
สมเด็จพระสังฆราชสกล
สังฆะ
มหาสังฆปรินายก
น่าใช่ครับ
ครับ
พอเรามาเปิดดูหน้าสุดท้าย เห็นการทำนาย
ครับ
ของสมเด็จพระสังฆราชในการ มรณภาพนะครับพูดตามภาษาบ้านเราครับ
ครับ
ว่ามรณภาพวันนี้แล้วก็ในเวลานี้ผมก็งงเราก็ไปเสิร์ชหาดูว่าตรงกับเวลาที่ได้ทำนายไว้